สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณตอนนี้ เช็คพลังงานของเขาหน่อยนะ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ มี ลัคนาหรือราศีมังกร มีน มังกร มีน กรกฎ ตุล กุม เอ่อ คนนี้เป็นคนที่ มีความ วิตกกังวล มีความเครียด คิดมาก คิดเยอะ แล้วก็เหมือนมีสองบุคลิกอะ คือคน คนภายนอกคนอื่นๆ จะมองว่าเขาแบบ ไม่น่าจะเป็นคนคิดมาก ไม่น่าจะเป็นคนคิดเยอะอะไรขนาดนั้น ดูเขาแบบจอยๆ ดูมีความแบบ เอ่อ รื่นเริงอะไรแบบเนี้ยนะคะ แบบก็คือเข้าสังคมได้ ก็ดูร่าเริงสดใสดี ชีวิตก็ดูแบบ เออ ดูเหมือนไม่เครียด ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ จริงๆ คนนี้เป็นคนค่อนข้างคิดมาก คิดเยอะ แล้วก็แบบเหมือนมีความคิดเล็กคิดน้อย แล้วขี้ใจน้อยอ่ะ อืม แต่ไม่ค่อยแสดงออกให้คนอื่นเห็น ไม่บอก ไม่บอกด้านนี้ อาจจะแบบรู้สึกว่าเป็นด้านที่อ่อนแอของตัวเอง ไม่อยากให้ใครเห็น ก็เป็นได้ ของคุณล่ะ ลัคนาหรือราศีของคุณ คือ มีนกรกฎพิจิก ของคุณนะคะ ลัคนาหรือราศีของคุณมีนกรกฎ พิจิก อ่า กันมังกร คุณเป็นคนใจดี ใจดีได้ใจร้ายเป็นนะ คือ ส่วนใหญ่จะใจดีแหละ ปกติก็ ชิวๆใจดี ใจอ่อน เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนนะ แต่ว่าถ้าสมมุติโกรธหรือเกลียดใครจริงๆก็คือ ก็คือเกลียดเข้า เข้าเส้นเลือดเลยอะ <laughs> คือ ตายไม่เผาศพอะไรอย่างเงี้ย เออ ตายไม่เผาผี อืม เวลาดีดีใจหาย แต่เวลาร้ายก็ก็ร้ายเป็น คือไม่ได้แบบดีไปตลอด ไม่ใช่ว่าแบบเออใครจะมารังแกฉันก็ได้ ฉันเป็นนางเอก ฉันยอมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ เออ แต่ว่าคุณส่วนใหญ่แล้วคุณเป็นคนใจเย็นนะ คือถ้าแบบไม่ล้ำเส้นคุณจริงๆอ่ะ ก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก ค่อนข้างจะให้อภัยคน แล้วก็ไม่ค่อยจะมีเรื่องมีราวอะไรกับใครสักเท่าไหร่ คุณเป็นคนใจอ่อน ใจอ่อนแล้วก็อ่อนไหว มีความมีความอ่อนโยน แล้วก็มีความอ่อนไหวอ่ะ มีความเซนซิทีฟ มีความอารมณ์แบบเหมือนน้ำอะค่ะ อืม เหมือนน้ำที่แบบขึ้นขึ้นลงลง มีความมีความบอบบางทางทางอารมณ์อะนะ <laughs> แต่ก็แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะดีก็คือต่อให้มีความอ่อนไหว มีอารมณ์ที่แบบแปรปรวนบ้าง แต่คุณก็ควบคุมได้ ถือว่าทำได้ดี อืม ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็เป็นคนที่มีความละเอียด ละเอียดรอบคอบ หรือว่ามีความแบบพิถีพิถันน่ะ คุณอาจจะเก่งงานฝีมือหรืองานที่เป็นพวกงาน handmade งาน craft อะไรอย่างเงี้ย หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียด คุณคุณสามารถทำได้ดี แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรได้หลากหลายอย่าง ทำหลายๆอย่างพร้อมกันก็ได้นะคะ มีความรับผิดชอบ อืมเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณตอนนี้ ลักษณะเป็นแฟนเก่าหรือเปล่า เอ่ย แฟนเก่าคนคุยเก่าหรือเปล่า คือเขาคิดถึงคุณนะ คุณเนี่ย เป็นเหมือนคนที่ เอ่อ คือต่อให้คุณกับเขาจะเลิกลากันหรือห่างหายหรือโกรธเคืองกันอยู่ ลักษณะจากไพ่เนี่ย เรามองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ณตอนเนี้ยไม่ได้คุยกันดีๆอ่ะ อาจจะยังคบกันอยู่ แต่โกรธกันหรืองอนกัน คือไม่พูดไม่คุยกัน แต่ยังไม่ได้เลิกลากันก็ได้ หรือบางคู่บางคนเลิกลากันไปแล้วเป็นแฟนเก่าเป็นคนคุยเก่าก็ได้เหมือนกัน ทีนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาคิดถึงคุณค่ะ เพราะเขาตัดตัดคุณออกไปจากหัวเขาไม่ได้ ตัดคุณออกไปจากใจจากความรู้สึกเขาไม่ได้ ต่อให้เขาจะไม่ไม่ง้อ ไม่คุยกับคุณ ไม่ take action ใดๆ เขาอยู่นิ่งๆ แต่ว่าเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ดี มันเหมือนมีความผูกพันลึกๆ มีความผูกพันกับคุณไปแล้ว และเขาอ่ะ ก็รอคอย รอคอยให้คุณเป็นฝ่ายติดต่อไป เมื่อไหร่จะติดต่อมา เมื่อไหร่จะมาง้อฉัน ต่อให้เขาจะเป็นคนผิดก็เถอะ แต่เขาไม่กล้า ไม่กล้าที่จะทักคุณไปก่อน ไม่กล้าที่จะติดต่อคุณไปก่อน แต่เขารอคุณ เขารอให้คุณแบบ take action รอให้คุณส่งสัญญาณ หรือรอให้คุณเป็นฝ่ายทักมาอะไรแบบเนี้ย เออ ไพ่แบบเป็นอาการรอคอยค่ะ รอจริงๆด้วย แต่ระหว่างที่รอเนี่ย เขาเก็บเนื้อเก็บตัวนะ เขาไม่ได้ไปมีคนอื่น ไม่ได้ไปมีคนใหม่ นะคะ แล้วเขาก็คิดเรื่องของคุณค่อนข้างเยอะ คิดแบบพิถีพิถันน่ะ ด้วยความที่เขาอ่ะเป็นคนที่คิดเยอะอยู่แล้วเนาะ เป็นคนคิดมากอยู่แล้ว ในหัวเขาจะแบบ มีเรื่องอะไรเข้ามาไหลเข้ามาในหัวสมองอยู่ตลอดเวลา แต่ทีเนี้ยตอนนี้เขาโฟกัสเรื่องของคุณ เขาคิดเรื่องของคุณ คิดแบบ มีเหตุมีผลด้วย ชั่งใจ ทบทวน ทบทวนเรื่องราว ความรู้สึก ความสัมพันธ์อะไรต่างๆ เขาค่อนข้างจะเก็บตัว เก็บตัวนิ่ง เก็บตัวแล้วก็คิด ทบทวนเรื่องราวของคุณกับเขา แล้วก็เฝ้ารอ เฝ้ารอโอกาส รอจังหวะ หรือรอให้คุณติดต่อไป เพราะเอาจริงๆเขารอคุณ เขารอคุณจริงๆ เขา เขาเหมือนคนที่จะไม่ทำอะไรเลยอะ อยากนะ อยากคุยกับคุณ แต่ไม่อยากเป็นฝ่ายทักมา รอให้คุณติดต่อไป เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีกคะ เขาอยากไปต่อกับคุณ เขายังรักคุณอยู่ เขายังอยากไปต่อกับคุณ นะคะ แล้วเขาก็ มีความรู้สึกว่าแบบ อืม เขา ชีวิตเขามัน มัน มันดูสับสนยุ่งเหยิงอะ มันดูสับสนยุ่งเหยิง เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะทำยังไงดี เกี่ยวกับเรื่องของคุณ มันเหมือนคนที่ เอ่อ ไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงอะ มีความย้อนแย้งในตัวเอง คือ เขายังรักคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณอยู่ อยากคุยกับคุณ แต่ไม่อยากเป็นฝ่าย take action ใดๆ อยากอยู่นิ่งๆ อยากให้คุณ เป็นฝ่าย ทักมา อยากให้คุณเป็นฝ่ายมาง้อ ทั้งๆที่เขาเป็นฝ่ายที่ต้องการคุณ มันมีความย้อนแย้งกันอะ เห็นไหม คือ อยากแต่ไม่กล้าทำ กลัวจะเสียคุณไป แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรักษาไว้ยังไง อยากจะมีคุณ อยากได้คุณกลับคืนมา อยากได้โอกาส อยากคืนดี แต่ก็ ง้อไม่เป็น ไม่กล้าง้อ ไม่กล้าทัก ไม่กล้าคุย ไม่กล้า ไม่กล้าขอโอกาส ไม่กล้าทำอะไร คือมันมีความแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกอะไม่รู้จะต้องทำตัวยังไง ไม่รู้จะเริ่มพูดยังไง ไม่รู้จะทำอะไรยังไง มันสับสนไปหมดเลย ทั้งๆที่เอาจริงๆอะ มันอาจจะไม่ได้ยากแบบนั้นก็ได้ มันยากที่ตัวเขาเองนะคะ เขาอาจจะคิดมากเกินไปก็ได้ พอคิดเยอะแล้วทีนี้มันก็วนกลับไปกลับมา มันเหมือนคนที่แบบทะเลาะกันเองอยู่ในหัว พอคิดจะทำแบบนี้ สมมุติว่า เอ่อ ข้างซ้ายบอกว่า เอ้ย ก็ทักไปสิ อยากคุยกับเขาก็ทักไปเลย ไอ้ข้างขวาก็บอกว่า เฮ้ย อย่าทักไปเลย เกิดทักไปแล้วเขาแบบไม่ยอมคุยด้วยล่ะ เสียหน้านะ หรือถ้าเขาโกรธล่ะ ถ้าเขาด่ากลับมาล่ะ ถ้าเขาบล็อกล่ะ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเหมือนแบบมีมี Devil กับ Angel เถียงกัน แล้วเขาก็จะวน loop อยู่แค่เนี้ย ก็คือ ก็เลยไม่ได้ take action ใดๆสักที ก็จะรออย่างเดียว เพราะ ตัวเองแบบตัดสินใจไม่เด็ดขาดสักที มัวแต่คิด แต่ไม่ลงมือทำใดๆ อืม อ่ะ ก็ ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะนะ คุณจะเอายังไง จะ ปล่อยไปแบบนี้ <laughs> ให้มันจบไปอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ อ่ะ ถ้าคุณไม่ทักไปจริงๆอ่ะ เขาจะทำยังไงคะ สุดท้ายแล้วเขาจะ รวบรวมความกล้าและ มาขอโอกาสคุณไหม ดูสิ High Priestess เหรอ Ace of Coins Three of Swords ก็อาจจะมีโอกาสแต่น้อยมากนะคะ น้อยมาก มันต้องแบบจังหวะดีๆ จังหวะเหมาะๆ มันจังหวะต้องได้อะ จังหวะดวงดาวได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันอาจจะแบบ หนึ่งเดือนมันอาจจะมีสักหนึ่งวันที่แบบว่าอารมณ์เขามัน มันดิ่งจริงๆ มันคิดถึงมากๆจริงๆจนทนไม่ไหว หรือเมาหรือขาดสติ ไม่รู้เรื่อง เออ เพราะ เพราะฉะนั้นพอแบบพอเมาแล้วมันก็เลยแบบเหมือนกับควบคุมตัวเองไม่ได้ มันก็ทำตามความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย มันต้องจังหวะแบบนั้นน่ะ <laughs> อารมณ์ต้องเป็นจังหวะแบบนั้น ซึ่งโอกาสมันน้อย โอกาสมันน้อยที่ ที่มันจะเกิดขึ้น แต่ถามว่าพอมีโอกาสไหมก็มีอยู่นะคะ ที่เขาจะเป็นฝ่าย ทำอะไรเอง อืม แต่มองว่าจังหวะนั้นน่ะ มันจะเป็นอารมณ์ที่เขาแบบ ไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ เหงามากๆ คิดถึงคุณมากๆ อารมณ์แบบดิ่งมากๆ อย่างเงี้ย ถึงต้องแบบทำอะไร หรือบางคนก็คือเมา เมาแล้วมันควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม่สนอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้แค่ว่าคิดถึงอยากคุยก็ทักมา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ